สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พิสิทธิ์มาท้ายไร่นะครับมันเจอทีมช่างนี่รถบรรทุกเครื่องมือช่างทุกของนีเขาก็สั่งท่อปูนมาแล้วมันก่อนจะได้มาไม่ทันนี่นู่นเจอทีมช่างนะทีมช่างบอยเขามาปลูกบ้านอยู่ที่ไร่ดินทองของคุณอดุลอันนี้บ้านคุณอดุลหรือเปล่าคุณบอยบนี่นี่พื้นที่ก็ พื้นที่สเท่าไหร่ครับเนี่ย 5, 5, 5ทำไปคุยไปด้วยเนอ 55, 55ะห้าสิบห้าห้าสิบห้าตารางเมตรฟางเท่าไหร่ห้าสิบห้านี่สิบคูณห้าสิบคูณสิบห้าฟางห้าฟางห้ายาวสิบยาวสิบเอ็ดอ๋อห้าสิบห้านี่เขาขุดหลุมแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองหลุม สิบห้าหลุมนี่หลุมนี่หลุมโคลึกเม็ดเป็นเมเ็ดนึงก็นะใหญ่นะหลุมใหญ่โอ้ยแฉะแฉะ,แะโอ้ดินทรายนี่เจอฝนเหยียบยุบเลยนี่หลุมเขาใหญ่มากอะ่ะเพราะว่าเทริมแล้วเทริมสักสามสิบเซนไดไหมสิบเซนแล้วก็ตั้งเสาไอ้นู่นเลยเสาหน้านี้หล่อปูนใช่ไหมอ๋อต้องผูกเหล็กก่อนนี่นี่ผูกเหล็กนี่ก่อนผูกโค้งเหล็ก แล้วก็เสียบเสาเทปูนแล้วรอฐานตัวไหนก็ผูกเหล็กเสร็จอ๋อผูกเหล็กเสร็จก็เทฐานนี่เพิ่มมาเป็นเป็นเขาเรียกอะไรฟุตติ้งหรือเป็นอะไรใหญ่ๆเนี่ยฟุตติ้งล้อเสาต่อหม้ออ๋อฟุตช่างบอกว่าฟุตซิ่งลองเสาต่อหมอ้อนี่บอกเขาก็น่าจะเมด็ดเมด็ดเม็ดเม็ดนนเนี้ยเม็ดหมดเลยสิบห้าหลุมบ้าบอกแข็งแรงแน่นอนพอเพราะเรือนก็เป็นเรือนปีกไม้ขนาด แม่หนุ่มสาวอยู่อ,อันนี้คนโสดมั้ง<笑><笑>นี่นี่ช่างบอยเขาให้ข้อมูลเขาเป็นคนสร้างอยู่ทางนี้แหละช่างบอยอยู่แถวไหนานะอยู่หมู่บ้านหนองตาเฉาครับหนองนี่ช่างบอยทีมงานปลูกสร้างบ้านระแวแกนี้แหละแกทําอะไรหลังละช่างบอยอชื่ออะไรนะบ้านหนองตาขาวตาเฉาครับ บ้านหนองตาเฉาเขาไปทำอะไรถึงอื้อเฉาอ่ะไม่ใช่บ้านหนองตาเฉาเรื่องจริงก็อยู่เพชรบุรีนั่นนะชะอำเพชรบุรีนี่แหละอันนั้นใครอ่ะเจ้คนนั้นน่ะน้องเหรอค <laughs> งคงไม่ใช่ <laughs> แขวนช่างข่าวเขา <laughs> เดี๋ยวเอ็ดเอาพูดเดียนี้น้องที่ไหนอะ่ะใช้กระเป๋าเดียวกันทุกทุกวันเนี่ยเออ นี่บ้านเสร็จแล้วเหรอช่างบอยอันนี้อู้ปลูกง่ายเนาะอย่างยังใช้เวลาเป็นเดือนแหละมาวานก็ฝนตกโอ้ล่อสลุมนี่น้ำท่วมเลี้ยงปลาได้เลยเนี่ยนี่เขาเขาก็ปักหมุดก่อนนะปีกรอบไม้ไว้ก่อนออแล้วปักหมุดตีก่อนแล้วขุดหลุมอเดี๋ยวก็ทําเข็มทำอะไรขึ้นมา แล้วเ็เทพื้นไม่ช่างบอยพอขุดหลุมตั้งเสาแล้วเสร็จแล้วเขาเทพื้นด้วยเปล่าหรือไม่เทอ่ะทําหุ้ม,มตัวบ้านสูงขึ้นเมตรหนึ่งนะตัวบ้านเขาจะสูงขึ้นเมตรหนึ่งแล้วก็ปิดรอบไปเลยอืมข,นะข้างบ้านเขาวกเนี่ยเป็นสวนเป็นเนี่ยแล้วเขาแหละแต่นี่คุณอดุลอยู่เองน่าจะทําเป็นนู่นนะไอ้ราวแบบนั้นละมั้งเนี่ะราวคอกม้าเลยเนี่ยรนะัว้วคอกมานะ้ออกมาแต่ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของที่ก่อนเขาจะปลูกแบบไหน เาเดี๋ยวสร้างบ้านจะมาขอ,อาจะมาขอข้อมูลจากช่างบอยทีมงานสร้างเขาอีกทีวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวคืบหน้ามารายงานต่อนะครับสวัสดีครับ